การก่อตั้ง ซี เอ็ม ไอ หรือสถาบันวิจัยที่เราขึ้นมาสำหรับตลาดทุนเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ โดยที่องค์กรของกองทุน ซี เอ็ม ดี เอฟ หรือกองทุนส่งเสริมการพัฒนาตลาดทุนเนี่ยจัดตั้งขึ้นมาเพื่อมุ่งเน้นส่งเสริมการพัฒนาตลาดทุนตามชื่อของมันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวสำคัญก็คือว่าในการจัดตั้งของเราเราก็มองว่าหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยเนี่ยมันเป็นการส่งเสริมนะครับการพัฒนาตลาดทุนในรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งการวิจัยงานด้านงานวิจัยเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่วัตถุประสงค์หลักของกองทุนนะครับ ดังนั้นกองทุนก็หลังจากได้เริ่มทำงานมาประมาณหนึ่งปี กองทุนก็เลยเริ่มมองว่าถ้า เรามีหน้าที่ในการให้ทุนอยู่แล้วนะครับ ในการให้ทุนเพื่อพัฒนาการวิจัยด้านตลาดทุนเนี่ยหลังจากที่ทำงานมาหนึ่งปีก็พบว่างานวิจัยด้านตลาดทุนเนี่ยมีค่อนข้างน้อยในประเทศ เมื่อเทียบกับงานวิจัยด้านการเงินหรือตลาดเงินด้านอื่นนะครับ ดังนั้นเราก็บอกว่าถ้าถ้าเราจะทำให้ได้มากขึ้นเนี่ยเราจะกระตุ้นและต่อเติมสิ่งที่มีต่อยอดจากสิ่งที่มีในปัจจุบันได้อย่างไรนะครับ ดังนั้นก็เป็นที่มาของการพัฒนาให้เกิดตัว ซี เอ็ม ไอ นี้เกิดขึ้นนะครับ โดยเราได้ได้รับความร่วมมือจากทางตลาดหลักทรัพย์นะครับ ชื่อของ ซี เอ็ม ไอ เนี่ยก็ได้ถูกโอนจากตลาดหลักทรัพย์มาที่ตัว ซี เอ็ม ดี เอฟ เพื่อให้เกิดอะไรขึ้นนะครับ เพื่อให้เกิดภาพที่เกิดภาพเป็นกลางในการวิจัยตลาดทุนในทุกรูปแบบทุกมิตินะครับ มากกว่าแค่เฉพาะหุ้นทุน จะอยู่ในด้านตัวตราสารหนี้ ตัวพันธบัตรลักษณะต่างๆ หรือ Digital Product ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับตลาดทุนทั้งหมดนะครับ นั่นนั่นคือจุดประสงค์หลักที่เราต้องการทำหน้าที่หลักของตัว ซี เอ็ม ไอ ที่ถูกจัดตั้งขึ้นมาเนี่ย มีหน้าที่หลักเพื่อกระตุ้นนะฮะอันนี้ผมผมจะใช้คำว่ากระตุ้นเป็นหลักนะครับ กระตุ้นให้คนทำมากขึ้น ให้ทุกทุกท่านที่อยู่ในตลาดทุนที่ทำมากขึ้น เป็นการต่อเชื่อมของระบบนะครับ โดยฝั่งภาคผู้ผลิตเองนะครับ ฝั่งภาคประกอบการเนี่ยต้องต้องเป็นคนที่จะ drive บอกว่าเราต้องการอะไรนะครับ ต่อเติมไปสำหรับอนาคต เราต้องการต่อเชื่อมของทั้งฝั่งนักวิชาการเข้ากับผู้ประกอบการ นั่นคือจุดจุดหลักของตัวการก่อตั้ง ซี เอ็ม ไอ นี้ขึ้นมา ดังนั้นถ้าบอกว่า ซี เอ็ม ไอ จะเป็นสถาบันวิจัยเพื่อมาเขียนงานวิจัยทางวิชาการอย่างเดียวหรือไม่ก็คงตอบว่าไม่ใช่นะครับ หรือว่าจะเป็นสถาบันวิจัยเพื่อมาทำอะไร นั่นคือจุดจุดประสงค์หลักเราคือมาทำเพื่อต่อเติมให้ครบกับระบบนิเวศทั้งหมดของตลาดทุนในประเทศ ว่า ตลาดทุนไทยจะก้าวโตต่อไปได้อย่างไร อย่างพัฒนาคนทั้งในระบบนะครับ แล้วจะไปต่อเชื่อมกับทั่วโลกได้อย่างไรบ้าง ให้อย่างมีประสิทธิภาพ หน้าที่ของกองทุน CMDF เนี่ยคือช่วยพัฒนาตลาดทุน ดังนั้นหน้าที่เราคือมาต่อเติมนะครับ พัฒนาให้ทุกคนทำ ไม่ใช่ทำเองนะครับ คงคงไม่ได้ตั้งสถาบันวิจัยนี้ขึ้นมาเพื่อผลิตผลงานเอง แต่เราต้องการผลักดันให้ทุกคนทำงานวิจัยได้ง่ายขึ้นนะครับ มีทุนสนับสนุนให้ด้วยนะครับ หรือมีองค์ประกอบอื่นๆที่จะทำงานวิจัยได้ง่ายขึ้น หรือเป็นตัวกลางในการต่อเชื่อมระหว่างภาคประกอบการผู้ประกอบการกับนักวิชาการนะครับ นั่นคือจุดมุ่งหมายหลักที่เราต้องการสร้าง ซี เอ็ม ไอ นี้ขึ้นมาครับ ในการขับเคลื่อนนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดมันจะต้องมาจากภาพรวมภาพใหญ่ก่อน ดังนั้นภาพนโยบายเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่บอกว่าภาพนโยบายจะเป็นนั่งทำการศึกษาไปก๊อปปี้จากต่างประเทศมาได้อย่างเดียว เราก็ต้องมานั่งศึกษาบริบทของประเทศไทยว่าอะไรที่เหมาะสมไม่เหมาะสม ดังนั้นเนี่ยงานวิจัยลักษณะนี้ เพื่อตอบสนองนโยบายเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ว่าเราต้องเรียนรู้ก่อนว่าสิ่งที่เราเห็นมาทั่วโลก หรือสิ่งที่เราอยากจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเหมาะสมกับ หนึ่ง fundamental กฎหมายในประเทศไทยหรือเปล่า ถ้าไม่ไม่เหมาะสมเราควรจะพัฒนาลักษณะไหนให้มันเกิดประสิทธิภาพได้อย่างมากที่สุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยงานวิจัยต่างๆเหล่านี้จะเป็นส่วนในการช่วยผลักดันภาคนโยบายอย่างแน่นอนครับ